Last player standing.
สวยเฮียเบื่อทีมว่ะ โอเค
ครบ120ครบ120
Spike planted.
เฮ้ย คัดเดี๋ยวเพื่อนกูให้
เอาครบก่อนเอาครบก่อน
ที่จริงใช่ไหม ไม่หรอก
Team A.
อ๋อโอเคไอ้เมื่อยิงฟรีมันไม่ยิงเขาสักที
เฮียมันเป็นรอยจังหวะ
โอ้ปล่อยแพ้เลยเฮียกูผิดว่ะ
ไอ้เฮียอย่าซีลงซีเรียสจะสนใจอย่าโก
ได้เพื่อน
อย่าไปเครียด
เอาอย่าเอา
พามาจอละก็ไอ้เฮียก็อย่าซีเรียส โอ้โห recon ไอ้เฮียดีสุดในยกที่กูเคยดูมาเลย
เอาเลย เฮ้ยมันเจอละ มันรู้ละ ฮะ
ไม่รู้อย่าแกะอย่าแกะอย่าแกะอยู่อย่างเงี้ยจบวินเลย
ค่อยๆไปค่อยๆไหลไปไหลพูดกันไหลกันพูดอะไรกันไปไหลกันพูดอะไรกันไปไหลกันพูดอะไรกันไป
เพื่อนไหลไปไหลไปเรื่อย
Spike planted.
ไหลไปไหลไป ช้าๆแต่อย่างน้อยมันก็ยังเดินด้วยเพื่อนไป
อ่า
ยาวเพื่อนยาว
แต่มันไม่รู้
โอเค ยาวๆนะเพื่อน
ยาวเพื่อนเออ
พูดอะไรกันไป ไหลกันพูดอะไรกันไปไหลกันพูดอะไรกันไป
มันไม่รู้ด้วย
ไปดิเพื่อนดิฟดิเพื่อนดิ
ยาวเพื่อน
อันนี้ไม่ต้องย่องเลยฮะ
ฟดิเพื่อนดิฟดิเพื่อน
เอาอีกดิไอ
ฮะ
เอาอีดีเทอร์โบเดินดิพวกเหมือนตอนเทอร์โบแข่งรถเลยอะ
เอาไอ้ค่ะ
เทอร์โบแข่งออกดิ
เฮ้ยเด็กไม่อย่าเพิ่งโผล่เลยดีกว่า
เอาไปเลยออกไปเรื่อยๆเพื่อน
เออ
ฮะ
มอง
โอ้
โอ้ดูที่แกะดีกว่าไอ้เหี้ยคุย
บอกเลยให้แก่ไอ้เหี้ยไม่มีใครฟังเลยเหี้ย
recon ดิ
นี่ไงนี่ไงมีเข้าไป
recon อะไรอ่ะโอ้
มาถวายไปดิ
เจ็บนะมึง มาสวายติดไอ้เหี้ยใครวะน่ะ โอ้ยปลาสวายแม่งอะไรที่ไหนพวกกู
ถาม
ไอ้เหี้ย
โทษโทษโทษ โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเล่นสวายเองดีกว่าว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
And right now, you can
นั้นเรื่องว่ะ
โอ้โห
save £50 per person.
เฮ้ย
เยอะสุดเลยเว้ยแก
ออกยังไงยังไงคนนี้แฟนแวนดัลพรามยังไงกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมายังไงยังไง
เฮ้ย
Planted.
ภาคทำไม
เดินไปแล้วเดินตรงอ่ะ
มิดไม่หนึ่งแล้วเพื่อนมิดไม่หนึ่งแล้ว มิดสองไอ้แชมป์ไม่ช่วยกูยิงวะคิดเช่นนะแชมป์
ตายเย้ เย้แพ้เลยเย้ แพ้เลย
Ready.
เย้ และจังหวะที่ยังไงเอารอทุกตาแต่เขาเกาะเต็มทุกตายังไม่ดู ยังไงจังหวะนี้ยังไงเวลาเพื่อนสอนแล้วไม่ฟัง
เพื่อนแพ้แล้วแพ้เอแล้วเฮ้ย
ยังไง แล้วจังหวะนี้ยังไง AFK ไปแล้วล่าสุดเพราะว่าทนเพื่อนบ่นไม่ไหว แล้วยังไง แล้วยังไงคิดบ้านคนนี้ก็อกหักคนคุยเพิ่งไปเที่ยวกันมาตอบแชทไม่ตอบจังหวะนี้ยังไงของไม่วาง จังหวะนี้ยังไง ไอ้เหี้ยอยู่จอยมัวแต่อกหักยัดได้หมดเช็ด
ซื้อปืนหน่อยกำลังเดินไปเซ็ตเนี่ยตาเนี้ย
จังหวะนี้โอ๊
ขาสลับกันไป
กจากห้องสี่มาแล้วครับกองหน้าพิฆาตแต่เอสทีเอาเลยครับจังหวะนี้โรนัลโดหาได้ล็อกไปหนึ่งล็อกไปสอง
สองดอก ไอ้นี้ยังไงไทเกอร์แต่ไทโกยังไงลบหนึ่งลบสองโดนเสียไปหัวทีมวิ่งกลับขึ้นมาวิ่งกลับขึ้นมายังไงยังครองบอลอยู่โอ๊กยังครองบอลอยู่ยังครองบอล
จังหวะ เอาแล้วครับจังหวะ
ลื่นล้มยิงออกไปยังไง
เอาแล้วครับจังหวะนี้เปลี่ยนตัวผู้เล่นสำคัญนะโอ๊คสุรินเข้ามาแก้เกมเพราะตอนนี้บอลตามอยู่2-1ครับจังหวะนี้แล้วมาเป็นเบอร์9สไตรเกอร์ จังหวะนี้ยัง
การนะตอนนี้บอลตามอยู่นะครับผม
ไงครับห้องสี่เจอห้อง6ยังไงจังหวะนี้แล้วห้อง6มีคิดมัดที่กำลังอกหักด้วยได้ข่าวมาจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้โอ๊คเด้งที่กองกลางยังไงหลอกไปหนึ่งหลอกไปสองแล้วติดตะกร้าไปสามจังหวะนี้ให้เขามือโกงยังไง
ต้องจุ่มกันนะครับเฮียอะไรครับหลังบ้าน
แล้ว เอาแล้วครับทดเวลาเอาแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บ5
ตอนนี้
นาทีจังหวะนี้คุณโอ๊คที่ได้ข่าวเป็นตัวแบกมาตลอดจะทำให้ห้องสี่ชนะห้องหกได้ไหมจังหวะนี้ยังไงหลอกไปหนึ่งหลอกไปสองแล้วตอนนี้ชิงกับคุณแน็กไปห้องสี่จังหวะนี้ combo กันนุกสอิลิซาบัตเลเวลจังหวะนี้เป็นไงเลเวลริมเส้นซ้ายยังไงครับคุณตา
ตอนนี้คุณโอ๊คเลี้ยงไปแล้วครับเลี้ยงไปที่กลับซ้ายแล้ววิ่งไปที่กรอบขวาสับขวาสับซ้ายยังไง
แล้วจังหวะนี้
ยังไงยังไง
เปลี่ยนแกนมาให้คุณแน็กแล้วคุณแน็กสับขาหลอกหนึ่งสองสามสี่จังหวะแล้วโรนัลโด
ยังไงหนึ่งสองสามสี่
นี่นะเออโรนโดนะ
แล้วคุณนักส่งให้คุณโอ๊คอาจูเลอร์พายให้คุณโอ๊คยังไงดู1 ต่อ 1กับประตูยังไง
แล้วคุณโอ๊กลื่นคุณโอ๊ก แล้วคุณโอ๊กลอดดากไปลอดดากคุณแชมป์ไปจังหวะนี้ยังไงหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับประตูแล้วลื่นครับสะดุดบอลตัวเอง
ยังไงกูเปิดเสื้อปิ้นยังไง
แชมป์โลกโยกโยกหนึ่งจังหวะโยกไปสองจังหวะแล้วโดนคุณโอ๊คสไลด์มาแบบสุดขาแห่งเมืองจีนจังหวะนี้ใช้ skill ไปแล้วจังหวะนี้ยังไงเชิงมาคุณโอ๊คพักออกมาแล้วหลอกมาจังหวะแล้วคุณโอ๊คจังหวะนี้ volley แต่ว่าบอลปิ้นไปถึงดาวอังคาร
เหี้ยแม่งเอ้ย ไปไหนเพื่อนศพอยู่ข้างหลัง
ชุบไหนอะโอ้โห
เพื่อนแม่งแกล้งทำเดินเลยเหี้ย
ไปตั้งไกลโอ้โห
หมดละ
เอ
ครับ
โอเอโอเอโอวอยกูดิโอวอยกูดิวอวอวอโอวอวอดิ โอเค
เอ้า มึงปิดมึงอ่ะ
let's go แมทคือยืดอยู่โอเค เอาเลยไหนมึงคูณสองยังอ่ะ
อ่ะ
เออเพิ่งจะคูณสองกูบอกคูณสองเลยตั้งแต่เริ่มเออ
เออ เออกูแพ้
เออ
เออโดกูโหกูสองเออเดี๋ยวกูคุณโดกูสอง
ตายเออเพื่อจะตาย <laughs> ไอ้เหี้ยคุย
คิวผิดคนนี้โอ้
มัน
เพื่อนกูคิวผิดคนนี้
ออก ไอ้ออกอยู่
เอา
เพื่อน
ดูดิออก
ง่ายๆละ
เดี๋ยวเพื่อนกูพิวผิดคนอีกเออกูไม่มีเลือดเพื่อน โอ้ยเธอกูช่วยเดี๋ยวว่า
โอเค
แหม
โอเค
ยอจะชุบไปเนี่ย
เหี้ยไอ้เหี้ยแคปนี่มึนพอกับไอ้เหี้ยโอก็ตอนเนี้ยกูบอกเลย
ใช้ตรงนี้
เฮ้ย
โอ้ what the fuck bro
อะไร ใช้ตรงนี้ตรงนี้
มาตาม มึงมองหน้ากูมึงมองแล้วกูดึงทับกลับดึงทับกลับ
มาตรงนี้เนี่ย
โอ้โหเฮีย
ไงดีวะ
กูเลิกเล่นหน่อยไอ้เหี้ย เลิกแพ้เลยนะแพ้เลยแพ้เลย
เอ๊ะ ต้า
เพื่อน
ไอ้เหี้ย
แพ้เลยแพ้
อะไรเพื่อน
แพ้เลยแพ้เลย
เลยไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นละ
ไอ้เหี้ยเว้ย
ไปปรึกษาหาชีวิตกันเถอะ
เอาเดอะบอสเจอก่อน
หาพ่อมึง กดมือหาพ่อมึงกับโยรู้ไม่ทำเหี้ยอะไรไม่เข้าใส่เหี้ยละจ้ะ
ส่งมาให้ที่กูเริ่มรำคาญแล้วไอ้เหี้ยส่งไปเถอะ
เออ ไอ้เหี้ยแพ้4-0นั่นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยออกซื้อปืนได้ไม่ซื้อนะไอ้เหี้ย
สัตว์เป็นเฮียอะไรล่ะ
เออ
ไม่มันด่ามึง
อ้าว
รู้สึกกูมันจะมาเอง
ไอ้มึงมีเงินเดี๋ยวนะมีเงิน3,300ไปเล่นโกด the fucking shit dog
One enemy remaining.
ได้สองตัวเพื่อน
อุ้ยกิมวอกิมวออุ้ย
และโอ๊กเก็บไปเยอะแม่
เย็ดดู
เฮ้ยมันมาถูกทางแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ผมว่าถูกแล้วแหละที่เขาต้องเล่น duelist อะไอ้เหี้ย
ตัวละครเคป๊อปด้วยมึงรู้ป่ะสิ่งที่
เออ ไม่อันนี้
รู้ไหมเนี่ย
ท็อปเปล่า
ผมว่าเขาเล่นถูกตัวแล้วว่ะ แต่ก่อนเล่นผิดตัวมาตลอดไอ้เหี้ย
โอ้แล้วตัวนี้หน้าหล่อเหมือนเขาด้วย
สัตว์ ฮะ
ไอ้สี่ตัวเหี้ยนี่ครบไม่ได้สักตัวเลยนี่หว่า
เอา
ไอ้เหี้ยจ้องแต่จะรับหลังเลยนี่หว่า
เข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามา
คือไม่ได้คือไม่ได้คือไม่ได้
เยสเพื่อนโนเขาเปิดตลอดเลยว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเพื่อน
จะจาม
คุณสอง
กูสองใส่ใครวะ
ไอ้คูณสองใส่กูเยี่ยมจริงๆไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนก็เหี้ย
พ่อมึงอะกูมีคลิป
กดย่อ
โอ้ what the fuck bro
โคตรหล่อ
What the fuck bro ยูมาเซตตรงนี้ได้ไหมเอ๊ะไม่เข้าใจไอหรอ bro
สวยว่ะ
ยังไงยังไงมาชอบเป็นนิดนึง
โอ้ยเฮ้ย
ดูดิเข้าเดี๋ยวเว้ย
ไม่แลกแลก
เฮ้ย ถอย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 
แล้วคูณสองใส่กูทำเหี้ยอะไรครับไอ้เย็ดแม่
แล้ว
คืออะไร
โอ๊กไปไหนดี
วันนี้
เออ
วันที่แล้ว
ไปยังไงอ่ะ
ไปซีบ้างไหม
ไปซีดิไปซีดิไปซีดิ
อุ้ยไป ตามโค้ดหน่อย
ไอเจลขอ
ไปซีไปซีดีกว่าเราชนะซีมากกว่า
แก้หนะครับ
อาทีนะ
ไปซีดีกว่า
อุ้ย
ครับผมครับมาตามไอเจลหน่อย
ไอเจลแก้แผนมาแล้วครับ แผนไม่มีเหี้ยอะไรสั่ง
ไม่ใช่ฮะ
A ไป C ไป C ไป A ไป C อย่างนี้มีแค่นี้ไอเจล
ไม่ใช่ครับเราชนะซีมากกว่าเราชนะซีแค่ตาเดียว
ครับเราแพ้7-2 แล้ว
ไอเจลขอแผนที่มันแบบซับซ้อนเลยได้ไหมครับไม่ใช่ไปแค่ A ไปแค่ C ครับไอ้เหี้ยไอเจล
ไปเอางี้เอาไปบีแล้วไปซีเลย
เด็กอนุบาลก็ยังได้ครับ
ไปบีแล้วไปซี
ไปบีไปซี
ซี
โอ้
โอเคครับผม
ไปบีปุ๊บไปซีปุ๊บแล้วก็ย้อนมาเอนี่เฟี้ยวไหม
ไปซีปุ๊บแล้วก็ย้อนมาเอนะครับ
อันนี้เขาเรียกไม่เต็มครับไอเจล แล้ว C เข้าไปแล้วครับเข้าไปในบอมแล้วคุณตาเลือกที่จะวางของวางเป้าเลยแล้วเรียบร้อยครับ GG อยู่ที่คุณแน็กแล้วว่าจะเปลี่ยนโชคชะตานี้อยู่ในกำมือเขาได้ไหมเหมือนทานอสจังหวะนี้
คุณไม่บอกคริสต์มาสอีฟนะครับ
แล้วยังไง แล้วขวาใกล้ไม่เขาโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
จบเกมในที่สุด
เกมจริงนะครับ
เรื่องเราพากันได้นิดหน่อยอะ
โอ้โห ได้อยู่ครับ
ยังไงผมว่าตัวนี้น่าคัดได้นะอุ้ยสวย
มีควันนะควันบอมได้
One enemy remaining.
โอ้คม
ไป
One enemy remaining.
โอ้ยสวย มันหัว
โอ้
ไปแล้ว
ย
เรายังชนะอยู่นะครับเรายังมีหวังครับเรายังมีหวังครับ
เรายังไม่ตายครับ แล้วเรายังไม่ตายครับไอ้เจียวช็อตนี้จะจบว่าไงครับไอ้เจียว
เรายังมีหวังครับผม
ช็อตนี้เพื่อนของเราเอามาให้ได้ครับสำหรับ JK ไมฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ครับสมกันแล้วที่เขาเหลือตัวสุดท้ายตลอดไม่ได้ร่างการเหลือบุก
โอ้โห
ไว้ใจได้จริงๆครับสำหรับ JK ไมนะ
โอ้ย
ใจครับผม
ไอเจียตัดใจไปเลยครับยังไง
ไอเจียวใจแป้วไปแล้วครับตอนนี้ drop แล้วผม รบกวนใคร drop shorty ผมหน่อยครับขอบคุณครับผม
ไอเจียวใจแตกไปแล้วยังไงไม่สนเรื่องทีมเลย
วันนี้
โอ้โดนแฟะบายสวยครับสวยครับมีหนึ่ง
โอ้โหโลแล้วครับ
Yes Woo
เรียบร้อยนะครับโอ้โห
คุณลงเพิ่มมา5ตัวเราเลยชนะในที่สุดครับผมตบมือท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตบมือนะครับทุกคน มาครับแท็กมือกันเลยครับคุณโอ๊ค กัปตันถ้าไม่มีกัปตันเราแย่พูดเลยถ้าไม่มีกัปตันเราอาจจะจบที่ 13-1 ก็ได้ครับ
มันเข้าบีปะ
ไม่ เช็คอยู่
กูว่าหน้าบีมีหน้าบีมี
หน้าบีหน้าบีมี
ถ้าไม่มีแล้วแล้วถ้าไม่มีแล้ว
ไปดอกไปดอก
Spike down mid.
ทำไหน
ไม่มีพ่อมึงอ่ะ
มี
ถ้ามึงดูสไปร์หน่อยดิ
หน้าบีไม่มีแล้วครบหมด ไอแชมป์มันอยู่ตรงไอ้นักด้วย สวยนะ ไอโอ๊ครู้ได้ไงว่าหน้าบีเคลียร์แล้ว มึงทำอะไรหรือมึง
กูเดาอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันอยู่สามตัวครบมันบอกหน้าบีเคลียร์แล้วดี
กูพูดเล่น
แม่งยีแม่งไอ้เหี้ยกูอยู่หลังกล่องนี่แม่งยิง
ฉันแค่คนธรรมดาที่เพ้อถึงเธอตลอดเวลาไม่ว่าจะนอนหรือตื่นมาก็มีแต่เธอทั้งนั้นทำไมต้องรักแค่เพียงแต่เธอทำไมต้องหลงแค่เพียงแต่เธอรักทำไมยอม